สวัสดีครับ พีเพ นะครับ วันนี้ พีเพ จะมาเล่นเกมตัว RoV ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว Tecno Spark Go หนึ่ง กับมือถือเลทราคา สองพัน นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ให้นะครับผม บางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้น บางครั้งราคามันอาจจะลง รบกวนเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ผมบอกเลยว่าสเปคกับราคาตัวนี้เกินคุ้มจริงครับ สเปคให้มา ซี พี ยู Unisoc ที หกหนึ่งห้า Octa Core ผมตัวนี้รุ่น base มาเลยผมแรม สามจิกบวกเพิ่ม สามจิกผมพี่ขอเข้าเกม RoV ผมเลยนะครับ นี่ครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพีนะรู้สึกว่าเป็นมือถือที่หน้าจอให้มา หกจุดหกเจ็ด นิ้ว refresh ในการ touch คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ คือหน้าจอผมสวยจริงครับผมมาดูว่าเล่นเกม RoV จะเป็นไงบ้างในการปรับสูงสุดผม ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าแบตให้มา ห้าพัน กับตัวชาร์จคือ สิบห้า วัตต์ ลำโพงคู่แบบตัว ดี ที เอส ผมสเปคบอกเลยว่าจัดเต็มมากครับ ในการปรับพับพี่จะขอปรับตัวลำโพงให้ดูเลยว่ามันปรับสูงสุดเสียงคือดังมากครับ เสียงโคตรดีครับ นี่ครับ ขอเบาเสียงก่อนว่าเสียงมันดังจริงครับผมตัวนี้ครับผมในการปรับผมภาพ เอช ดี พีขอตั้งค่าสูงมากผมตัวนี้การเส้นผล พีปรับเป็นสูงผมเพราะว่าตัวนี้ปรับสู่คำว่าสูงนะครับ แล้วก็ทุกอย่างผม particle พีปรับเป็นสูงมากครับ นี่ครับผม ตั้งค่าเป็น หกสิบ เฟรม ทุกอย่าง พีเปิดสูงสุดผมรู้ว่าเกมนี้จะเป็นไงบ้างสำหรับเกม RoV ในการปรับสูงสุดผมตัวนี้ครับ ทัชดีมาก คือทัชติดนิ้วดีมากผมซึ่งเอาตรงนะ ความร้อนตัวนี้พีเล่นมาคือว่าจัดการดีมาก Unisoc ที หกหนึ่งห้า ความเร็วสูสีกับเจ้าตัว Helio จี แปดห้า Octa Core ครับ นี่ ลำโพงครับผมลำโพงสองตัว บอกเลยว่าเสียงผมกระหึ่มแน่นอนผมตัวนี้
ผู้แอบอ้างมักพยายามเหยียบย่ำ
หน้าจอสวยงามมากครับ ตรงๆเลยว่าหน้าจอสับพีถือว่าหน้าจอสวยจริงครับผมตัวนี้ หน้าจอเห็นไหมว่าตัวนี้ผมตัว skin tone น่ะของหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ ทัชโคตรดีอ่ะ โห ทัชดีมาก เฮ้ย เอาตรงนะ feeling โคตรดีอ่ะ งบ สองพัน ครับผม บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มสุดๆ เล่นเกมดีมาก นะครับผม ดูครับผมในการทัชโคตร work อ่ะ ทัชอย่างแจ่มอ่ะ และอวยพูดตรงเลยว่าทัชดีจริงผม แบตครับตอนนี้ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบต ลำโพงเสียงดีจริง ให้ดูใกล้ๆแล้วผมว่าหน้าจอมันจะเป็นไงบ้างผมตัวนี้เนาะ ลำโพงเสียงดังดีมากครับ ลำโพงเสียงดังดีจริงเอาตรงว่าลำโพงเสียงดังดีครับผมตัวนี้พี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า นะครับผมในการเล่นเกมตัว RoV นะครับ แบตครับตอนนี้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ body มันสวยงามมากอะรู้สึกว่าเวลาเล่นเกมแบบน้ำหนักมันพอดีพอควรมากครับ แล้วลำโพงผมสับพีรู้สึกว่าลำโพงสองตัว พี่เล่นเกมนี้มาแหละ บอกเลยว่าลำโพงเสียงกระหึ่มดีมากครับ มาดูว่า สิบ นาทีแบตมันจะเป็นไงบ้างเนาะสับพีนะพี่ใช้งานมาแบตก็ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบ นาทีนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ frame rate ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ครับ ห้าสิบเก้า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คือเสียงลำโพงนี่ดังมากครับ อันนี้ พีดาวน์โหลด patch เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืด
ภาพอย่างสวยอ่ะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูนะว่าภาพสวยจริงไหมครับ ตรงๆเลยว่าภาพสวยงามมากนะครับ หกสิบ ห้าสิบแปด หกสิบ เฟรม นี่ครับผม frame rate นะผมตรงนี้นะครับ ลองสังเกตดูครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ฉันเห็นและรับรู้
อืม ทัชดีมากครับ กดดีมาก บอกเลยว่าทัชดีจริงครับ พีเล่นมาหลายตาผมตัวนี้บอกเลยว่า work มาก
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ฉันเห็นและรับรู้
โห ทัชโคตรดีอ่ะ
First blood!
ทัชอย่างแจ่มครับ แล้ว frame rate คือมันนิ่งมากเลยนะ โห เกินคุ้มครับ เกินคุ้มบอกเลย
นี่คือลูกศรของฉัน ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จริงๆเจ้าตัวเทคโน สามสิบ ซี ก็เล่นดีนะผมตัว Spark สามสิบ ซี หรือว่าเทคโนโปว่าพวกตระกูลนี้เล่นเกมดีมากครับ คือเทคโนทำ ROM มาดีมากเล่นเกมดีจริงครับผมตัวนี้
You have defeated an enemy.
ทัชดี มาก
You have been defeated. Dragon and Slayer have appeared. An ally has been defeated.
สพีถือว่าทัชดีมากครับ
An enemy has been defeated. สวย ฉัน An ally has been defeated.
มาดูว่าจะเป็นไงบ้างครับ ผม เราไปช่วยด้านบนกับผมตัวนี้นะครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
พี่ชอบในการทัดมากเลยอะ work work work
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
เรามาตี Dark Slayer ผมตอนนี้มา มา มีคนมาตีช่วยเราไหม
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้
ครับ คือมันมันนิ่งมันกดมันทัดมันแบบมันมัน smooth มากอ่ะ ตรงๆเลยงบ สองพัน เกินคุ้มมากครับ
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูกระทัดผมทัดโคตรดีอ่ะ
ฉันเห็นและรับรู้ ไม่มีผู้ชนะแท้จริงใน
โจมตี
โอ้
สงคราม
frame rate ดีมากครับ
An enemy has been defeated.
อาจจะมีการแบบนิดนึงครับผม แต่สพีนั้นรู้สึกว่าพี่เล่นมาหลายตาแล้วมัน work มากครับ ตัวนี้อ่ะ ดู หายากมากกับมาถึงงบ rate สองพัน แต่ทัดดีขนาดนี้
น่ากังวล ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โจมตี โมเรน
ทะลุทะลวง
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Bloodbath.
อีกเนี่ยอีกนิดเดียว
Double kill.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ฉันเห็นและรับรู้
นะผมมาตี Dark Slayer โอ้ตีมังกรครับผม โอ้โหสุดยอดทัดโคตรดีอ่ะ แบตครับ แบตตอนนี้ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ
Team has destroyed a tower.
แบตอึดครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อ สิบ นาทีครับ ถือว่าอึดครับผมตัวนี้ อึดอึดอึดสบายหายห่วงผมแบตอ่ะ
Legendary.
ห้านาทีลดไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ อันนี้พี่ปรับสูงสุดผมของตัวมือถือที่มันรองรับสูงสุดของเจ้าตัว เทคโนเนาะกับเกม อาร์ วี ครับผม
An ally has been defeated.
ห้าสิบเก้าอ่ะ ห้าสิบเอ็ดอ่ะ ตกอย่างมากครับผม
Legendary.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Legendary!
ทัดโคตรดีอ่ะ ทัดดีมากครับ แล้วลำโพงเสียงดีจริงนะตัวนี้อ่ะ สำหรับพี่ถือว่าตัวนี้สบายหายห่วงครับผมกับการเล่นเกม RoV ในการปรับสูงสุดกับ Tecno Spark Go หนึ่งผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปให้ผมบอกเลยว่าตัวนี้สเปคเกินราคามาก ครับ
Your team has destroyed a tower.
คุ้มจริงแต่พี่จะ ขอแนบลิงก์ กับมือถือที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มจริงอีกตัวคือเจ้าตัว Infinix Smart เก้า พี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปแท็บเล็ตมือถือราคาสุดคุ้มใต้คอมเมนต์ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ
Legendary!